สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่จิบไปชมไปจ๋อแจ๋ Sip and Series นะคะ เรามาต่อกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับปรปักษ์จำนน อี พี ที่สี่ค่ะ หลังจากที่นางเอกนะคะ เห็นว่าแม่ทัพเว่ยเซียวเนี่ยเล็งธนูมาทางนางนะคะ นางก็เลยรีบวิ่งหนีค่ะ ในขณะนั้นนะคะ แม่ทัพเว่ยเซียวนะคะ ก็เล็งธนูตามหลังนางเอกค่ะ แล้วก็ลั่นธนูยิงใส่ค่ะ แต่พระเอกนะคะก็มาช่วยไว้ได้ทันค่ะ ทางแม่ทัพเว่ยเซียวเนี่ยก็ถามนะคะ ว่าทำไมทำแบบนั้นนะคะ พระเอกอะค่ะก็เลยบอกว่านางอะช่วยชิงตัวเอาไว้นะคะ ตัวแม่ทัพเว่ยเซียวเป็นตัวอีกละครหนึ่งค่ะ ที่แจ๋อะมีความกังวลใจนิดๆนะคะจากประสบการณ์คนชอบดูซีรีส์กังวลว่ากลัวในอนาคตคือเขาภักดีกับพระเอกมากๆ แล้วก็มีความแค้นต่อตระกูลเฉียวมากๆ แต่ว่าพระเอกเนี่ยกลับรักนางเอกนะคะ กลัวว่าในอนาคตเขาอาจจะแบบประมาณว่าพระเอกไม่ตั้งมั่นอยู่ในการแก้แค้นแล้วเขาจะหักหลังพระเอก ซึ่งมันมีหลายๆเรื่องค่ะที่คนสนิทหรือคนที่ภักดีกับพระเอกมากๆนะคะแล้วก็มาหักหลังพระเอกทีหลังเพราะเหตุผลอะไรพวกเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นแบบที่แจ๋คิดหรือเปล่านะคะทางนางเอกเองที่กำลังหลบหนีนะคะ ก็แอบได้ยินทหารค่ะ ที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ บอกว่าจับนางเชียวสังเวยธง จับนางเชียวสังเวยธงนะคะ ตอนนั้นนางเอกก็เข้าใจแล้วค่ะว่าพระเอกมีคำสั่งมาให้ตามจับตัวนางเอกแล้วก็ฆ่าทิ้งนะคะ ทีนี้นางเอกอะค่ะก็ได้หนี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 มาค่ะ แล้วนางเอกนะคะก็ได้มาบรรจบอยู่ตรงกลางระหว่างทหารของพระเอกแล้วก็ทหารขององค์รัชทายาทค่ะ ทางองค์รัชทายาทเองนะคะ ก็อยากได้ตัวนางเอกค่ะ ก็เลยรื้อฟื้นนะคะพูดถึงเรื่องเก่าเพื่อที่จะกล่อมนางเอกนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยสมัยก่อนตอนเป็นเด็กไปอยู่ที่บ้านเมืองนางเอกนะ ก็คือเป็นเวลานานเหมือนกันเขาเนี่ยมีความรู้สึกดีต่อนางเอกจริงๆ แล้วก็มองนางเอกเหมือนเป็นสมบัติล้ำค่าเลยนะคะ อยากให้นางเอกคิดดีๆ ถ้าวันนี้เนี่ยนางเอกนะคะ ตัดสินใจมากับองค์รัชทายาทเนี่ยเขาจะจะไม่ถือสาเรื่องที่นางเอกทำเลย จะถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทางด้านทหารของพระเอกค่ะ ก็บอกว่าเอ้ยท่านเนี่ยจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอเพื่อจะเกลี้ยกล่อมให้นางเอกกลับมานะคะ พระเอกของเราก็ค่อนข้างขวานผ่าซากค่ะ พูดสั้นๆค่ะว่ากลัวอะไร <laughs> หรือว่ามานี่นะคะ แค่นี้เลยทำให้นางเอกหันไปฮะงง คือพูดแค่นี้เหรอ ขอบคุณนะ นางเอกของเราตอนนี้ก็คิดหนักเลยค่ะ ทางองค์รัชทายาทเองก็พยายามกล่อมกล่อมกล่อมนะคะ บอกว่าโอ้โหสมัยก่อนที่ข้าไปอยู่ที่เมืองเยียนโจวเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ข้ามีความสุขที่สุดนะคะ ประมาณว่าพูดแบบชักแม่น้ำทั้งห้านะคะ นางเอกเองก็ได้ตอบกับองค์รัชทายาทไปค่ะ ว่าท่านเนี่ยมองข้าเป็นสมบัติล้ำค่านะคะ แต่ว่าท่านน่ะมองชีวิตคนอื่นน่ะเป็นเหมือนปลวกมดนะคะ ว่าแล้วนางเอกก็ตัดสินใจค่ะ วิ่งไปหาพระเอกค่ะ พอนางเอกตัดสินใจหันหลังปุ๊บนะคะ ทางทหารองค์รัชทายาทก็ยิงธนูใส่นางเอกเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพระเอกเห็นอย่างนั้นก็วิ่งโล่เข้าไปนะคะ รับนางเอกไว้แล้วก็เป็นโล่กำบัง นางเอกค่ะหลังจากที่หลุดจากอ้อมกอดพระเอกที่พระเอกช่วยไว้เมื่อกี้นะคะ ก็ตกใจค่ะ เผลอตบหน้าพระเอกไปหนึ่งครั้งนะคะ แบบแรงมากๆค่ะ เสียงเนี่ยดังจนลูกน้องทุกคนเนี่ยก็คือตกตะลึงได้ยินกันหมดนะคะ ตอนนั้นทุกคนก็ช็อกค่ะ พระเอกเองก็ช็อกว่าอะไรเนี่ยอุตส่าห์เพิ่งช่วยมานะคะ ตัวนางเอกเองเนี่ยก็ตกใจในการกระทำของตัวเองค่ะ ก็ได้ทำแค่แบบว่าแก้เขินนะคะ คือหันหลังฟุบนั่งอยู่กับพื้นสะอึกสะอื้นร้องไห้ค่ะ ทุกคนเห็นสถานการณ์อย่างนั้นนะคะ ก็โอเครู้สึกว่าพระเอกน่าจะเสียหน้าแหละกลัวพระเอกเขินนะคะ ก็เลยโอเคไปสู้รบกับพวกทหารของเหลียงเหยาหรือว่าองค์รัชทายาทต่อค่ะ ทางด้านพระเอกนะคะ ก็มาดูแลเรื่องอาการบาดเจ็บของนางเอกค่ะ นางเอกเองก็ยังเหมือนกับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พระเอกเองเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกผิดนิดนึงค่ะ ที่เข้าใจนางเอกผิดนะคะ ก็ปล่อยให้นางเอกเขาแบบบ่นสาธยายตัดพ้อไป ซึ่งต้องบอกว่าช็อตนี้นะคะนางเอกก็แบบพรั่งพรูมากๆค่ะด้านพระเอกนะคะก็น่ารักค่ะ คือพานางเอกอะค่ะ ขี่หลังกลับจวนนะคะ ก็ฟังนางเอกบ่นไปค่ะนู่นนี่นั่นนะคะ เขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร แล้วก็ส่งนางเอกกลับไปโดยดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็เหมือนกับที่แคว้นเชนตูเลยค่ะ ก็คือชาวบ้านแล้วก็ประชาชนเมืองผานอี้ค่ะ เขาไม่ยอมรับพระเอกค่ะทำให้นายอำเภอนะคะ ก็มาเหมือนกับว่าอธิบายนะคะ ว่าก่อนหน้านี้องค์รัชทายาทน่ะได้ทำการแบบเป่าหูชาวบ้านไป แล้วก็มีข่าวว่าองค์รัชทายาทเองก็จะแต่งงานกับนางเอกด้วยนะคะทำให้ชาวบ้านตอนนี้กำลังดูอยู่ว่ามันจะเป็นยังไง ทางที่ดีน่ะทางนายอำเภอนะคะ ก็ออกความเห็นนะคะ ว่าอยากให้นางเอกอ่ะไปแสดงตัวนะคะ คุยกับชาวบ้านนิดนึง ชาวบ้านเขาจะได้สบายใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงกันแน่นะคะ แต่ว่าณตอนนี้ปัญหาก็คือพระเอกนะคะ พยายามที่จะไปพูดคุยกับนางเอก แต่นางเอกก็อ้างว่าตัวเองอ่ะไม่สบายนะคะ พักผ่อนไม่ยอมพบไม่ยอมเจอ พระเอกส่งลูกน้องไปกี่คนก็โดนสาวใช้นะคะ กีดกันตัดตกไปหมดค่ะ โดยพระเอกเองอ่ะเขาก็มองออกค่ะว่าตอนนี้นางเอกเป็นต่อแล้วมันก็เป็นแผนการของนางเอกค่ะ ที่พยายามเล่นตัวอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยทางกุนซือเนี่ยเขาก็ได้ให้คำปรึกษาค่ะ ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็น่าเห็นใจนางเอกนะ คือกุนซือเราเนี่ยก็คือเข้าข้างนางเอกตั้งแต่แรกเลยนะคะ จะเห็นกุนซือได้เชียร์นางเอกแบบพยายามเข้าใจเป็นคนเดียวที่เข้าใจนางเอกแล้วก็เตือนสติพระเอกตลอดทางกุนซือค่ะ เขาก็บอกว่าคิดดูนะ ผู้หญิงอ่อนแอบอบบางหนึ่งคนนะคะ ยอมแบบว่าแบบเชื่อใจนะคะ มอบตาผานอี้ให้ ไม่ทันไรก็โดนไล่ออกจากเมือง พอโดนไล่ออกจากเมืองเสร็จ โดนจับตัวมาเป็นตัวประกันอีก จะให้แต่งงานอีกนะคะ และยังไม่พอก็ยังมีใจจะไปช่วยชาวบ้านโดยตัวเองอ่ะบาดเจ็บอีกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมารู้อีกว่าพระเอกเนี่ยสั่งทหารมาตามฆ่าตัวเองอีก เจอขนาดนี้มันก็ต้องขวัญเสียเสียกำลังใจ แล้วก็น้อยใจเป็นเรื่องปกตินะคะ เรื่องนี้กุนซือก็บอกว่ามันแก้ไขได้ไม่ยากค่ะ แค่พระเอกนะคะ แบบไปเยี่ยมหน่อย แล้วก็ขอโทษด้วยความจริงใจแค่เนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นแบบอะไรที่แก้ไขง่ายๆแล้ว แต่พระเอกนะคะเขาก็แบบว่าเออทำไมเขาต้องไปเยี่ยมนางเอกด้วยทำไมเขาต้องขอโทษนางเอกด้วยนะคะ ลูกน้องค่ะก็เลยเอาไม้กระบองค่ะหมายถึงว่าเอาไม้เรียวค่ะยื่นให้พระเอกว่าถ้านางเอกเนี่ยบอกดีๆแล้วไม่ยอมมาเจอไม่ยอมมาคุยนี่ค่ะใช้ไม้แข็งเลยนะคะพระเอกอะค่ะก็จับไม้กระบองนะคะหรือว่าไม้เรียวอะค่ะบอกว่าไปเนี่ยข้าจะไปลากนางออกมานะคะก็พากันไปทั้งขโยงเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปถึงจวนนางเอกนะคะก็แอบเห็นนางเอกค่ะทำลับๆล่อๆกับคนใช้นะคะออกไปทางประตูหลังขึ้นเกี้ยวไปค่ะทุกคนก็เลยตามไปดูนะคะแล้วทุกคนก็ได้รู้นะคะว่านางเอกน่ะจริงๆแล้วแอบนัดพี่สาวนั่นเองค่ะคือพี่สาวของนางเอกนะคะกับคนเลี้ยงม้าเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอะค่ะก็ไปตามจุดแวะต่างๆตามโรงน้ำชาระหว่างทางที่เขาหลบหนีค่ะแล้วก็คนเลี้ยงม้าเนี่ยเขาได้ยินข่าวว่านางเอกอะถูกไล่จากชินตูพี่สาวของเขาเนี่ยก็เลยรู้สึกร้อนใจค่ะก็เลยอยากมาหานางเอกนะคะแล้วเรื่องราวมันก็เกิดช่วงคาบเกี่ยวระหว่างที่นางเอกเก็บตัวค่ะแบบว่าแอบแกล้งป่วยอะไรเงี้ยค่ะพี่สาวก็แอบให้ส่งซิกนะคะว่านัดเจอกันที่หลังเขาทีนี้เนี่ยพี่สาวเองนะคะเขาก็เป็นห่วงนางเอกมากๆและเขาก็ได้รู้ว่านางเอกที่ทำไปทั้งหมดเป็นการหลอกเขานะคะแบบให้เขาเนี่ยไปใช้ชีวิตมีความสุขโดยที่ตัวเองแต่งงานแทนแต่ทีนี้นางเอกก็บอกว่าท่านรู้อย่างนี้แล้วแล้วท่านกลับมาทำไมนะคะทำไมท่านไม่รีบหนีไปไปใช้ชีวิตให้มีความสุขด้านพี่สาวเองน่ะก็คือรักน้องมากๆค่ะก็เลยบอกว่าเนี่ยข้ารู้มาว่าเจ้าเว่ยเซาน่ะมันเป็นคนไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้มันโหดเหี้ยมมันเลวอย่างนี้คือจะพานางเอกหนีไปด้วยกันนะคะแต่นางเอกก็ไม่หนีค่ะนางเอกอะค่ะบอกว่าถ้าข้าอยากแต่งงานกับพระเอกล่ะท่านจะสงเคราะห์ข้าไหมนะคะพี่นางเอกก็ตกใจค่ะโอ้โหไอ้เว่ยเซามันทำซะขนาดนี้นะคะดูสิตอนนี้เจ้าน่ะสู้ผอมหมดแล้วดูสิมันดูแลไม่ดีเลยนะคะนางเอกค่ะนางเอกออกโรงปกป้องพระเอกค่ะนางเอกบอกว่าที่ข้าเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้เกี่ยวกับเว่ยเซาเลยเป็นเพราะไอ้องค์รัชทายาทต่างหากที่มันกักขังข้าข้าเลยมีสภาพแบบนี้นะคะพี่นางเอกก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เว่ยเซามันเป็นศัตรูตระกูลเรานะทำไมแบบเจ้าถึงปกป้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางเอกก็เลยแบบพูดกับพี่ดีๆว่าท่านพี่ท่านนะรู้แค่ว่าเว่ยเซาน่ะก็คือฆ่าแม่ทัพแบบหลี่สู้อย่างนั้นอย่างนี้โหดร้ายอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าท่านพี่ไม่รู้ว่าทางพระเอกเนี่ยคือเขาช่วยเหลือประชาชนนับแสนคนเลยนะแล้วนางเอกก็แบบพูดตะกุกตะกักเหมือนแบบเขินๆแบบพูดไม่เต็มคำนะคะประมาณว่าแล้วอีกอย่างนึงอ่ะนางเอกก็บอกว่าคือพระเอกอ่ะคือมีลักษณะท่าทางที่สง่างามแล้วก็สดใส ก็คือนางเอกบอกว่านางเอกอ่ะเห็นพระเอกครั้งแรกก็รู้สึกแบบหลงรักเลยแล้วก็แบบถูกชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเพราะพระเอกอ่ะเขาแอบฟังอยู่แบบหลังก้อนหินใช่ไหมเขาก็แบบอืมรู้สึกพราวค่ะทุกคนทุกคนก็อุ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบพอนางเอกชมพระเอกพระเอกก็เออยืดยืดตัวเลยค่ะแบบเป็นคนแบบว่าสง่าผ่าเผยพระเอกก็แบบอืมเกรงเนาะทำท่าเกรงทำท่าหล่อ จนทหารนะคะก็แซวว่าโหคำพูดนางเอกเนี่ยคมยิ่งกว่ากุนซือซะอีกนะคะ นั่นแหละค่ะก็หลังจากที่สองพี่น้องเขาคุยกันเนาะว่าแบบเออเขาจะพานางเอกหนีแต่ว่านางเอกไม่หนีนางเอกก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกันนะเดี๋ยวนางเอกอ่ะจะหาที่พักที่ใกล้ๆนะคะเรือนข้างๆเนี่ยให้ท่านพี่เนี่ยพักก่อนเราก็จะได้พูดคุยกันแล้วจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกลับค่ะโดยทางพระเอกเนี่ยก็แยกย้ายกลับเหมือนกันณตอนนั้นเนี่ยทางกุนซือกับพระเอกระหว่างกลับก็มีการคุยกันค่ะว่าอ๋อที่แท้เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะทางกุนซือก็บอกว่าชงนะคะทางกุนซือบอกพระเอกว่าอุ๊ยเนี่ยนางเอกเนี่ยเป็นคนที่หายากมากๆเลยนะไม่คิดว่าคนในตระกูลเฉียวเนี่ยจะมีคนแบบนางเอกด้วยนะคะเพราะว่าปกติคนตระกูลเฉียวเนี่ยใช้ไม่ได้นอกจากไม่รักษาสัจจะแล้วยังเป็นคนเย็นชาแต่คนอย่างนางเอกนะหายากมากที่แบบว่าเอาความสุขตัวเองอะมาแลกกับความสุขของพี่สาวแล้วก็ประชาชนคืนนั้นเองนะคะพระเอกก็ได้ไปหานางเอกค่ะแล้วก็เอายาให้นางเอกนะคะแล้วก็พูดเข้าประเด็นตรงๆเลยค่ะไม่มีอ้อมค้อมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมถามบอกว่านางเอกเนี่ยจะออกไปเจอประชาชนเมื่อไหร่เพราะว่าคาดว่านางเอกอะค่ะรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์ตอนเนี้ยมันเป็นยังไงและทุกคนอะต้องรอนางเอกอยู่แต่ว่านางเอกอะแอบแกล้งป่วยอยู่นั่นแหละไม่ยอมไปเจอนะคะนางเอกก็บอกโอเคท่านก็พูดตรงเข้าประเด็นดีนะนางเอกก็บอกว่าตอนนี้ข้ายังแบบว่ายังป่วยอยู่นะคะยังไม่สบายคิดว่าคงอีก สองสาม วันแหละเพราะถ้าไปตอนนี้ร่างกายไม่ไหวแน่ๆเลยนะคะพระเอกเองอ่ะก็ไม่ได้เร่งรัดค่ะมาในท่าทีที่อ่อนโยนนะคะซอฟๆแล้วก็ขอโทษนางเอกค่ะนางเอกก็ตกใจนะคะอุ้ยทำไมอยู่ๆขอโทษนะคะพระเอกก็บอกว่าเออครั้งเนี้ยมันต้องขอโทษจริงๆแหละแล้วก็ต้องขอบคุณนางเอกด้วยเพราะว่าการกระทำของนางเอกอ่ะก็คือช่วยแคว้นของเขาจริงๆนะคะเขาก็ไม่ได้แบบว่าจะบังคับนางเอกนะคะแต่ก็พูดถึงเรื่องของนางเอกที่แบบว่าไปหาพี่สาวด้วยนางเอกก็ตกใจว่าท่านรู้หมดแล้วหรอนะคะพระเอกก็บอกว่าเออรู้หมดแล้วรู้ความจริงหมดแล้วว่าความเป็นมามันเป็นยังไงนะคะและทีนี้นางเอกก็บอกว่าในเมื่อท่านรู้แล้วนะคะท่านจะทำยังไงต่อพระเอกก็เงียบนะคะสักพักหนึ่งพระเอกก็บอกว่าอืมไม่เป็นไรหรอกคือข้าก็ไม่ไม่ถือสาสตรีหรอกแล้วพระเอกก็เดินจากไปแล้วก็ก่อนไปเนี่ยก็กำชับนางเอกนะคะว่าให้เจ้าน่ะกินยาด้วยนางเอกของเราได้ยินอย่างนั้นแล้วก็เห็นท่าทีของพระเอกก็ยิ้มพริ้มเลยค่ะตอนนี้ก็น่าจะถูกใจนางเอกอยู่นะคะ ก็คือเช้าวันต่อมาค่ะนางเอกค่ะก็ได้ออกโรงเลยค่ะให้นายอำเภอนะคะจัดแจงเรียกชาวบ้านมาค่ะมาชุมนุมแล้วก็มาคุยกันซึ่งนางเอกนะคะก็ได้บอกกับชาวบ้านไปว่าเออพวกท่านคงรู้เนาะเกี่ยวกับเรื่องราวสิบสี่ปีที่แล้วนะคะที่การตัดสินใจของคุณปู่เนี่ยคือทำให้เราเนี่ยคือใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกันมาแต่มันก็แลกมากับการสูญเสียของเมืองชินตูนะคะที่ถูกแบบแม่ทัพหลี่ซั่วค่ะยึดครองแล้วก็ล้างบางไปอะค่ะณวันนี้ที่พระเอกมานะคะอยากให้ชาวบ้านนะเปิดใจรับเพราะว่าพระเอกนะเห็นแก่ประชาชนจริงๆรักประชาชนนะเหมือนลูกเหมือนหลานแล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่นางเอกอะค่ะประสบเจอกับพระเอกมาค่ะแล้วก็อยากให้ ประชาชนนะคะทราบถึงเจตนาของพระเอกว่าการที่พระเอกมาที่เมืองนี้เนี่ยก็คือจะมาทำให้เมืองนี้รุ่งเรืองไปด้วยกันนะคะ พระเอกเนี่ยเขามี plan ที่จะบูรณะค่ะคลองหยงหนิงอะค่ะให้เหมือนกับว่ามันเปิดใช้ได้แล้วก็ให้เกษตรกรทั้งสองฝั่งค่ะทั้งเมืองผานอี้แล้วก็ชินตัวค่ะมีเกษตรกรรมที่ดีแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นทางชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นนะคะเขาก็เชื่อใจมากขึ้นเพราะว่าอันนี้ก็คือนายหญิงของเขาอะค่ะก็คือนางเอกเนี่ยมาพูดเองเลยเขาก็เลยเห็นดีเห็นงามด้วยแล้วก็ยอมรับพระเอกค่ะทางด้านพระเอกที่ยืนมองอยู่ไกลๆก็ซาบซึ้งนะคะแต่ก็ตกใจค่ะว่าทำไมนางเอกรู้แผนการพระเอกว่าพระเอกต้องการที่จะบูรณะคลองหยงหนิงใหม่ ทางกุนซือก็บอกว่าอุ๊ยข้าไม่ได้บอกนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางเอกรู้ได้ยังไงนะคะแล้วก็ตัดมาฉากที่นางเอกอะค่ะมายืนมองอยู่ที่คลองหยงหนิงกับพระเอกสองคนพระเอกก็เลยเข้าไปถามค่ะว่าเจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้ามีแผนที่จะบูรณะหรือว่าทำคลองหยงหนิงให้มันใช้ได้อีกครั้งนะคะนางเอกก็บอกว่าตอนที่อยู่เมืองชินตูนะคะนางเอกก็ได้อ่านเขาเรียกว่าประมาณว่าพวกประวัติการทำงานหรือว่าแผนการของพระเอกอะค่ะหลักๆแล้วเหมือนแบบพระเอกอะค่ะจะสู้รบเป็นหลักนะคะแต่ว่าสิ่งที่พระเอกทำมาตลอดแต่ว่าไม่ได้มีใครสนใจก็คือการขุดลอกคลองในแคว้นของพระเอกเองค่ะเพราะฉะนั้นนางเอกก็เดาได้ง่ายๆเลยค่ะว่าพระเอกอะมีแผนที่จะต้องบูรณะตรงนี้แน่เลยเพื่อให้เมืองชินตัวมันเจริญมากขึ้นนะคะแล้วก็ต้องการให้ไม่ใช่แค่แคว้นตัวเองค่ะต้องการให้ราษฎรแคว้นอื่นๆน่ะพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็เหมือนกับว่าอยู่ดีมีสุขไปด้วยกันโดยแบบมีความอุดมสมบูรณ์พึ่งพากันอันนี้คือที่นางเอกคิดนะคะแล้วนางเอกก็บอกว่าพอนางเอกรู้แบบนี้แล้วอ่ะนางเอกก็รู้สึกว่าพระเอกมีจิตใจดีมากเลยพอพระเอกได้ยินอย่างนี้ค่ะพระเอกก็ตกใจหันไปหน้านางเอกนะคะแบบอุ้ยรู้สึกแบบไม่เคยมีใครชมพระเอกแบบนี้นะคะตอนนี้พระเอกก็เกิดอาการเขินนิดนึงนะคะแล้วนางเอกก็พูดต่อค่ะว่าแบบรู้ไหมนะคะว่าแบบตราประทับเมืองผานอี้ที่นางเอกให้ไปน่ะอันนั้นน่ะเหมือนยกหัวใจของตัวเองอ่ะให้พระเอกเลยนะเพราะว่าทำเลของเมืองผานอี้เนี่ยมันเป็นเมืองแบบใจกลางเป็นหัวใจหลักของภูมิศาสตร์ของแคว้นทั้งหมดที่เชื่อมโยงกันค่ะนางก็รู้สึกว่านางเนี่ยยกหัวใจให้กับพระเอกพร้อมกับความรู้สึกผิดแล้วก็ความจริงใจที่มีให้พระเอกจริงๆ พระเอกนะคะจากเดิมเขินอยู่แล้วค่ะได้ยินนางเอกพูดอย่างนี้ก็แบบพูดคือกับเอ้ยหัวจงหัวใจอะไรเจ้ามาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนางเอกของเรานะคะก็ใส่ต่อค่ะบอกว่าตอนนี้นางน่ะออกโรงปกป้องแล้วก็ช่วยพระเอกให้ชาวบ้านยอมรับนะคะแล้วก็บอกให้ชาวบ้านน่ะช่วยพระเอกน่ะขุดคลองเหมือนบูรณะคลองหยงหนิงเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยถ้าพระเอกผิดคำสัญญาอีกในส่วนของการมั่นหมายเนี่ยก็คือไม่ได้ผิดต่อนางคนเดียวเหมือนที่ตอนชินตูไล่นางออกมาแล้วนะอันเนี้ยเหมือนพระเอกทำผิดต่อประชาชนทั้งสองแคว้นเลยอันเนี้ยพระเอกอะรับได้หรออย่างเงี้ยพระเอกก็แบบโหอะไรไหนบอกว่าไม่อยากแต่งงานกับพระเอกแล้วนะคะนางเอกนะคะก็ตอบกับพระเอกไปแบบนิ่งๆค่ะว่าบอกว่าพระเอกอะจิตใจดีนะคะหัวใจของนางโหยหายิ่งนักค่ะได้ยินช็อตนี้พระเอกของเราก็อึ้งไปเลยค่ะแล้วก็ตัดไป ฉากที่พระเอกนะเอาเรื่องนี้ไปเล่าสู่กันฟังนะคะกับพวกพี่น้องแล้วก็กุนซือเหล่าทหารค่ะเขาก็บอกว่าโอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องตรงไม่ต้องแต่งไม่ต้องเรื่องหัวจงหัวใจอะไรแล้วตอนเนี้ยพวกตระกูลเฉียวนะมันอ่อนแอเรื่องการทหารเราบุกไปฆ่าก็จบเรื่องไม่ต้องแต่งงงแต่งงานกันแล้วเมืองผานเอี้ยก็ยึดมาแล้วนะคะตอนนี้อาการของพระเอกอะค่ะเหมือนแบบว่าอยากจะแต่งงานกับนางเอกนะคะแต่ว่าก็ไม่กล้าพูดออกไปค่ะก็เลยหันไปทางกุนซือว่าเออท่านกุนซือท่านว่ายังไงนะคะเพราะถ้าเกิดว่าไม่แต่งงานกับนางเอกใช่ไหมก็ไม่รู้จะทำยังไงกับนางเอกค่ะจะไล่เหมือนจะไล่เหมือนแบบตอนชินตูเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอองค์รัชทายาทจับตัวอีกหรือเปล่าทางกุนซือเองอ่ะก็รู้ค่ะว่าพระเอกอ่ะคิดยังไงก็บอกกับพระเอกไปว่าไม่ขอออกความคิดเห็นนะคะคิดว่าพระเอกอ่ะไม่ได้เป็นคนใจร้ายใจดำให้พระเอกตัดสินใจเลยค่ะพระเอกก็คิดหนักเลยค่ะตอนนี้ระหว่างที่พระเอกกำลังคิดหนักนะคะนางเอกค่ะก็ไปส่งพี่สาวค่ะออกเดินทางไปเมืองอื่นๆค่ะระหว่างทางนะคะก็ได้พบว่าคนเลี้ยงม้าหรือคนที่พี่สาวนางเอกรักอะค่ะเขามีพละกำลังมากคือแบบว่ายกหินก้อนใหญ่มากๆค่ะที่กำลังขวางทางรถม้าอยู่ออกได้อย่างแบบไม่ลำบากอะค่ะนางเอกของเราเลยฉุกคิดขึ้นมาได้ค่ะว่าในสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังโกลาหลขนาดเนี้ยคือคนเลี้ยงม้าพาพี่สาวตัวเองอะไปนู่นไปนี่แบบไม่มีอันตรายอะไรเลยค่ะแล้วก็มาหานางเอกอะค่ะได้อย่างปลอดภัยนะคะทั้งที่ต้องเจอทั้งกองทัพของเหลียงเหยาแล้วก็กองทัพของพระเอกค่ะโดยระหว่างทางนะคะเขาก็ย้อนไปค่ะว่าทางคนเลี้ยงม้าเล่าให้ฟังว่าเออเจอทหารประปรายบ้างแต่ว่าก็สู้รบปรบมือกันแล้วก็พาพี่นางเอกมาอย่างปลอดภัยนางเอกก็เลยปิ๊งไอเดียค่ะว่าโอ้โหนี่แหละจะเป็นแม่ทัพคนใหม่ของแคว้นเยียนโจนะคะก็เลยบอกพี่สาวค่ะว่าอยากให้พี่สาวน่ะทำเพื่อแคว้นสักครั้งหนึ่งแล้วอยากให้ท่านตั้งใจทำให้สำเร็จนะคะนั่นก็คือการพาตัวเองนะคะพาพี่สาวเนี่ยกับคนเลี้ยงม้านะคะไปที่อำเภอป๋อหยาซึ่งอำเภอป๋อหยามันเป็นอำเภอเกรงใจค่ะก็คือแต่ละแคว้นเนี่ยยังไม่ได้ยึดครองนะคะเนื่องจากว่าเกรงใจกันอยู่ค่ะทีนี้เนี่ยเมืองนั้นน่ะมันเป็นเมืองเล็กๆนะคะแต่ว่าภูมิศาสตร์อะไรมันค่อนข้างดีนางเอกรู้สึกว่าตอนนี้กำลังเสียเมืองผานอี้ให้กับพระเอกไปแล้วเลยอยากจะได้เมืองอื่นมาทดแทนก็เลยวางแผนให้พี่สาวกับ คนเลี้ยงม้านะคะไปตั้งหลักอยู่ตรงนั้นนะคะทางด้านพี่สาวนางเอกก็ได้บอกปีจื้อนะคะหรือว่าคนเลี้ยงม้าค่ะว่าเออเราไปอำเภอปอหยากันนะคะซึ่งปีจื้อหรือว่าคนเลี้ยงม้าเนี่ยเขาก็ตามใจพี่สาวนางเอกทุกอย่างค่ะจะไปไหนก็ไปนะคะแต่ว่าพี่สาวนางเอกก็จะแอบมีความกลุ้มใจนิดนึงค่ะว่าน้องสาวของเขาเนี่ยจะคิดเรื่องการเมืองตลอดเวลาเพื่อแคว้นเยียนโจแต่ตัวนางอะค่ะกับปีจื้อเองอะคือเขาอยากจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขก็เลยเหมือนกับว่าเก็บแผนนางเอกไว้ในใจนะคะแต่ว่าก็คือไปปอหยานั่นแหละแต่ว่าก็คือจะไปใช้ชีวิตสามีภรรยาแบบคนปกติให้มีความสุขค่ะเรื่องราวต่างๆนะคะก็เริ่มจะดีขึ้นค่ะสถานการณ์ก็เริ่มผ่อนคลายขึ้นทางด้านพระเอกก็เหมือนจะมีทรายที่ดีนะคะก็เหมือนแบบอยากจะแต่งงานกับนางเอกนั่นแหละแล้วก็ท่านจางผู่ค่ะที่ปรึกษาตระกูลนางเอกก็มาหานางเอกค่ะ พอมาถึงนะคะก็ใส่นางเอกใหญ่เลยค่ะว่าท่านจะบ้าไปแล้วเหรอก็คือเขายืนดูอยู่ตอนที่นางเอกอะปราศัยคุยกับชาวบ้านนะคะว่านางเอกเนี่ยก็คือยกเมืองให้พระเอกไม่พอค่ะยังไม่แต่งงานเลยนะคะแล้วอยากจะให้ชาวบ้านนะไปช่วยซ่อมคลองให้กับพระเอกอีกนี่มันเป็นการทำให้พระเอกหรือว่าเมืองพระเอกเนี่ยมั่งคั่งไม่มีที่สิ้นสุดนะคะเหมือนกับว่าทำให้บ้านเมืองพระเอกเจริญโดยที่เราไม่ได้อะไรเลยนะคะนางเอกบอกว่ามันเป็นแผนการที่จะทำให้เยียนโจได้รับผลประโยชน์ระยะยาวนะคะอย่างน้อยช่วงนี้เนี่ยก็ทำให้พระเอกนะคะก็คือไม่ไปตีเมืองเยียนโจแหละเพราะแผนเดิมพระเอกเนี่ยยึดชินตูได้ยึดผานอี้ได้ก็คือจะไปล้างแค้นเมืองนางเอกเลยนะคะแต่ตอนเนี้ยพอมันมีเรื่องสมรสหรือว่ามีเรื่องการมั่นหมายแต่งงานขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเอาเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์เรื่องแต่งงานนี่แหละมาพลิกนะคะทีนี้เนี่ยท่านจางผูก็บอกว่าไอ้เรื่องการแต่งงานมันคงเป็นไปได้ยากแล้วล่ะเพราะว่าวันนี้เขามาพร้อมข่าวนะคะก็มาแจ้งนางเอกว่าท่านปู่ของนางเอกได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะนางเอกก็แบบเฮ้ยล้อเล่นหรือเปล่านะคะท่านจางผูบอกว่าโอ้ไม่ได้ล้อเล่นนะคะก็คือยื่นจดหมายมรณภาพอะค่ะให้กับนางเอกไปนางเอกก็ร้องไห้เสียใจมากๆนะคะเพราะว่าทุกอย่างกำลังจะดำเนินไปด้วยดีค่ะคุณปู่ก็มาแบบเสียชีวิตแล้วก็นางเอกเสียใจมากคือนางเอกอะไม่ได้อยู่กับคุณปู่ช่วงวาระสุดท้ายนะคะแล้วตามธรรมเนียมนะหากมีการเสียชีวิตนะคะก็คือต้องไว้ทุกข์ประมาณหนึ่งปีถึงสามปีซึ่งไม่สามารถจัดงานมงคลได้อันนี้ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะว่าจะทำยังไงเพราะว่าพระเอกเนี่ยก็เริ่มเห็นดีเห็นงามเรื่องการแต่งงานไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แต่งงานการขาดแน่นอนค่ะเรื่องการสานสัมพันธ์ระหว่างสองแคว้นก็ไม่เป็นเรื่องสำเร็จก็ยังไงนะคะอย่าลืมติดตามตอนที่ห้านะคะแล้วเดี๋ยวแจะจะรีบมาอัปเดตให้เหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย